ำหรับตีนไก่ตุ๋นน้ำแดงนะครับนะเดี๋ยวลองชิมดูอันนี้ก็มือหยิบได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำครับเริ่มจากเตรียมตีนไก่แบบนี้นะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะนำลงไปทอดเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสกระเด็นได้นะอ่ะหลังจากทอดตีนไก่นะครับจนเหลืองแบบนี้นะครับนำมาแช่น้ำเย็นทันทีนะครับอ่ะแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้นะครับตีนไก่ที่แช่ไว้เรียบร้อยมันจะแบบพองๆฟูๆแบบนี้นะครับผมเอาใส่หม้อเลยนะครับใส่น้ำนะครับอันนี้เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะเพราะว่าจะได้ล้างไขมันออกไปนะครับจากนั้นนะครับผมจะใส่น้ำหมักหมูแดงลงไปนะครับอันนี้ก็ตามไปดูได้นะครับในคลิปสอนทำหมูแดงไข่เค็มนะครับใช้น้ำเดียวกันได้เลยนะครับเกลือลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวนะครับก็ผงปรุงรสนะครับแล้วก็ใส่ซอสพริกเพิ่มลงไปนะครับแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับจากนั้นก็ตามด้วยเหล้าจีนนะครับแล้วก็ตามด้วยฮาวาเจียวนะครับอันนี้เป็นฮาวาเจียวหรือว่าตัวหม่าล่าสีแดงนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ความเผ็ดนะครับจากนั้นก็นำมาตั้งไฟนะครับอันนี้ก็ตั้งไฟแรงได้เลยอันนี้ครับหลังจากที่ตุ๋นจนเปื่อยแบบนี้นะครับเห็นไหมน้ำเนี่ยงวดแล้วนะครับเข้มข้นเลยบอกเลยครับว่าเปื่อยร่อนนะครับอร่อยมากๆนะครับมันมีความแบบเด้งๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังแบบเขาเรียกไงมีความเด้งๆแต่ว่าเปื่อยนะครับตัวนี้ก็คือรสชาติเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับนะยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ